ครับ
สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดพามาลงแปลงนาคุณลุงทวีนะครับ ตอนนี้อยู่ในระยะแกล้งข้าวนะครับ อยากให้คุณลุงทวีแนะนำเรื่องการสังเกตนิดนึงครับ
ครับ อาจารย์สุประชัยครับวันนี้ผม จะมาแนะนำให้ เกษตรกรได้ดูวิธีการแกล้งข้าว หลังปักดำสิบห้าวัน หรือสิบแปดวันเราจะสังเกตว่าใบข้าวใบล่าง จะเหลืองถ้าเราไม่เปิดน้ำออกมันจะเหลือง แสดงว่า รากข้าวออกหากินไม่ได้เพราะดินมันมันค่อนข้างจะเละ ถ้าเราเปิดน้ำออกปุ๊บข้าว จากใบเขียวขึ้นมาใหม่ ใบล่างก็จะมีความเขียวขึ้นมา รากจะออกตามดินขาวเลย แต่วันนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยเพราะมันหัวระแหงมัน ยังน้อยอยู่ เอ่อถ้าเราไม่เอาน้ำออก ข้าวก็ไม่แตกกอ พอเอาน้ำออกแล้วข้าวยี่สิบหรือยี่สิบห้าวันเนี่ยต้นข้าวแตกกอมากมายเลย เกษตรกรมาลองสังเกตดู ใบข้าวจะเห็นเหลืองๆ
ร่องนี้ก็จะมีแหนแดงนะครับ มีแหนแดงปนกับแหนเป็ดนะครับ
รากข้าวมันมันยังมันยังอายุข้าวยังน้อยอยู่ ต้องรอบที่สองจะเห็นขาวเลยตอนข้าวสักประมาณสามสิบห้าวัน ทำเปียกสลับแห้ง นี่ผมจะเอาน้ำเข้าเร็วๆนี้แล้ว เพื่อ เร่งให้ข้าวโตขึ้น แล้วจะไปปล่อยออกจนตอนช่วงข้าวสามสิบกว่าวันนี่แหละ ไปถึง เอาน้ำออกอีกทีหนึ่ง วิธีทำเปียกสลับแห้งเนี่ยเราสามารถทำไปได้ถึงข้าว ห้าสิบวันได้ได้เลย หลังจากห้าสิบวันแล้วก็ ให้ดินชุ่มอยู่เรื่อยๆบนผิวดินไม่ต้องมีน้ำก็ได้ เราจะปลอดภัยจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และหนูที่รบกวนเพราะมีพื้นที่มันวิ่งได้ ปีนี้หนูรบกวนมากมาย สำหรับนาหวานน้ำตมแต่นาดำมีน้อยครับ เพราะมันมีพื้นที่วิ่งและมีพื้นที่หาหอยหาปู ตามธรรมชาติ หนูก็จะไม่รบกวนข้าวครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ แวะมาศึกษาได้นะครับ ที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ ขอบคุณครับ